ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับออกมาเยี่ยมชมสวนของคุณพี่สากลกับเจเจซอยนะครับเจ้าของบ้านสวนนี่ครับเอ้ยนะครับเถียงนาโมเดลครับมาเยี่ยมยามแมลงมาเยี่ยมยามถามข่าวมื้อนั้นมาถ่ายคลิปหนึงแล้วมื้อนี้มื้อนี้มาถามข่าวเป็นอย่างไรอ้อยที่ตัดแล้วพี่น้องได้จากตันครับอ้อย
อ่า อ่า อ๋อได้สามร้อยเจ็ดสิบตันครับ
สามร้อยเจ็ดสิบตันเพื่อแปลงนี่เนาะโอ้
ครับสองเออแปลง
ยพุ่นอ่ะ
ยี่สิบไร่
นี้นี่
มื้อมื้อมื้อนั้นมื้อนั้นอ้อยเต็มอยู่ได้ทั้งมาถ่ายทำ
ยี่สิบไร่ ครับ
มื้อนี้แปลนไปแล้วพี่น้องคุณ
ถ้าค่าตัดก็แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทได้สามร้อยกว่าตัน
ครับ
พี่น้องเฮ็ดสามเฮ็ดจากไรก็
ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่ได้สามสามแสนกว่าบาทผมว่ามันธรรมดาครับถือว่าเฮ็ดอ้อยประสบผลสำเร็จเฮ็ดปีแรกบ่
สามแสนถึงสี่แสนกว่า
ปีแรก
สามสี่เฮ็ดเฮ็ดปีแรก
ที่แรก
โอ้นี่ตัวอย่างที่ดีพี่น้องตอนนี้เฮ็ดยังไงเนี่ยให้น้ำอยู่ติ
ให้น้ำครับเดินเดินน้ำสองเครื่องโซลาร์เซลล์เครื่องหนึ่ง
อ่าโทบาทตัว เอาโซลาร์เซลล์เคียงหนึ่ง
อ่าเครื่องรถไถเครื่องหนึ่ง
เคียงรถไถเคียงหนึ่งให้น้ำไป
ครับ
ครับครับนี่คือเฮ็ดอ้อยต้องต้องดูแลอย่างดีเนาะต้องสิได้ผลผลิต
ก็ให้น้ำมันพอได้มันตรงขึ้นมาแหละครับให้มันแตกแทงยอดขึ้นมาสอง
ครับผม โอ้อันนี้ โอ้
พี่กาพี่กา
ของลิ้นฟ้า
อ่าภาษาภาษาภาษาภาคกลางเขาเรียกว่า เพกา
อ่า
หรือว่าลิ้นฟ้าบ้านฮ้อนบ่ งามงามครับ
อ่า
เกิดเองเกิดเอง
เดี๋ยวไปชมสวนเดี๋ยวไปชมสวน
อ่าบ่หมงม่วงคุณนายเด้อพุ่นของม่วงคุณนาย
เดี๋ยวพาพี่น้องไป ใส่ใส่บักม่วงคุณนายเพิ่นปลูกไว้
นี่
ออกดอกแล้ว
นี่ผักแค่หวานนี่
ดอกแค่บ้านเฮาต้นนี้แหมสิใส่อันหนึ่งหนึ่งบาทนี่แซ่บหลาย
นี่
อันนี้บักม่วง
ม่วงแทงดอกหมดแล้ว
ออกดอกออกดอก ครับครับโอ้ยแถมดอกละยางชมสวนของเพิ่นยามแมลงครับรอบค่ำยามเย็นบรรยากาศเย็นสบายด้วยบ้านสวนเพิ่นโอ้ยเป็นตาอยู่พี่น้องเอ้ยนี่
นี่ตัดหญ้าให้มันครับนี่ตัดหญ้าให้ปลา
ครับ อันนี้หญ้าปลูกไว้ให้ปลาหญ้าหวานเนาะ
ลด ลดต้นทุนอาหาร
เออในสองฝั่งก็มีมีมีเป็นคลองเป็นคลองแล้วก็ตรงกลางก็ปลูกไว้
อันนี้เพิ่ง ครบหนึ่งปี
ครบปีหนึ่งแม่นวะนี่
ค่ะ
ครับให้พี่น้องเบิ่งนี่บรรยากาศ
ก็ปีหนึ่งที่เถา
อันนี้อันนี้ลำไยพันธุ์จัมโบ้
ปีหนึ่ง พันพันจัมโบ้ลำไยพันจัมโบ้
จัมโบ้ของสวน สวน อะไรนะ
สร้างมาจากไสเกาะ
ทั้งพิษณุโลก
ทั้งพิษณุโลกเนาะ
ค่ะ
นี่ปลูกปลูกปลูกผักไปจะกินเองพร้อม
ไปเบิ่งมายมคิดเจ้าดูพุ่นน่ะไปเบิ่งดูพุ่น
ใส่มีอย่างแน่ใส่เบิ้งอันนี้บักบักชมพู่
ชมพู่
ชมพู่ออกออกยอดแทงยอดไหมวะนี่
ปีแรกครบหนึ่งปี
ใส่เบิ้งแทงยอดเบิ้งปีพี่น้องนี่ครับชมพู่แทงยอดอ๋อหนึ่งปีนี่
ครบหนึ่งปี
โอ้นะครับงามครับสูงสมหัวได้เนาะ ครบหนึ่งปีนี่ปีหน้าน่าจะเป็นเป็นลูกน่าจะได้หน่วยน่าจะได้กิน
น่าจะเป็นหน่วย
นี่ไปเบิ้งสองฟังคล้องแต่ฟังคล้องตัวนี้เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลานะครับเนี่ยตัดหญ้าให้มันเนี่ย
ใช่ไหมครับ เอาหญ้า
พื้นที่
ตัดหญ้าหญ้าทิ้งไว้ก็ได้ลดต้นทุนอาหาร
ให้กิน ครับ
พื้นที่เฮ็ดสวนนี่ประมาณสองไร่
ประมาณสองไร่ที่สวนเนาะ
อืม
ตรงขอบนี่ปลูกหญ้าหวานนี่
แปลงนี้เฮ็ดสวนสองไร่
แทบสิบ่ได้ซื้ออาหารเลยเด้นี่ เห็นบ่
ครับ
อันนี้ให้ปลาแทบบ่ได้ซื้อเลย
ตัดหญ้าให้มันพอได้กินก็กินไปเรื่อย ลดต้นทุนอาหาร
มะยงชิด
ครับ
ไปครึ่งนึง
อันนี้มะยงชิดบ่นี่
ค่ะ
เป็นหมากแล้วพี่น้องโอ้ยมะยงชิดต้นเตี้ยเป็นหมากแล้ว
ปีแรกคือกัน ปีแรก
ปีแรกปีแรกสูงขนาดนี้ก็ก็ถือว่าได้อยู่เนาะนะครับ
อืม
ถือว่าดินบ้านเฮานี่ปลูกผลไม้หยังก็ได้เด้
อืม
ที่เฮาขึ้นเฮาดูแลการเอาใจใส่นี่ได้ทุกอย่าง รอบนี้เป็นรอบคลองครับ
เอาไปได้บางม่วงเป็นหน่วยแล้วผมว่าบางที่เราม่วงพันหยัง
ครับ รอบรอบรอบนี้ประมาณสองไร่เนาะ
ส่วนใหญ่จำชื่อสายพันธุ์บ่ได้
นี่ตรงบ้านสวนครับเพื่อนบ้านสวนในหลังบ้านมองบรรยากาศที่ อ่า
เป็น
พักผ่อน
รีสอร์ทหน่อย
เป็นรีสอร์ทหน่อยก็ว่าได้ เพราะว่าหลังจากเขาเฮ็ดเวียกเมียแม่นบ่ยามแลงหรือว่าเขาอยากมาพักผ่อนมาบรรยากาศยามแลงเลิกงานแล้วพักผ่อนอยู่นี่
เลิกงานก็มาพักผ่อนอ่า เลิกงานก็มาพักผ่อน
ไฟฟ้าก็บ่ได้ใช้ ใช้โซลาร์เซลล์ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์สูบน้ำใช้พลังงานแสงอาทิตย์บ่
ค่ะ แม่นค่ะ
อืมอันนี้บักม่วงไปแล้วพันธุ์หยังก่อนเนี่ย
แก้วขมิ้นเนี่ย
แก้วขมิ้นให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ครับบักม่วง
ดกดก กินไปแล้วเครื่องนึงเลยเนี่ย
แก้วขมิ้นพี่น้องปีแรกปีแรก
แก้วขมิ้นปีแรกปีแรก
อ่ะโต ปีแรกเป็นหมากซ้ำนี่แล้วครับ แก้วขมิ้น ไอ้เบิ่งอันนี้มันหยังอีกเป็นหมากแล้วน้อยๆเนี่ยบักม่วงเนี่ย
เอาไว้ขึ้นดอกเลยนะ
ดกดกแหม่จำซื้อบ่ได้
จำซื้อว่าได้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ปีแรกได้ดกเลยเนี่ย
ปีแรกด้วยกัน
นี่ครับหมากน้อยๆนี่ครับ นี่ครับหัวกระติดหมากเดี๋ยวให้เบิ่งฟังนี่ครับ ฟังนี่กระดก
หน่วยสิเป็น
นี่
อะไรวะจำชื่อไม่ได้
พันนี่ยังก่อนเนี่ยจำพันบ่ได้
<laughs> จำซื้อ
ดกครับดกครับเจ้า
จำซื้อพันธุ์บ่ได้
โอ้ บัดนี้ละเขียของแซ่บ
เอาที่ละเก็บบนที่ละนี่
ให้เบิ้งนี่พี่น้องโอ้ย บักบักเขียพวงบ่
เก็บพ่วงแข้งแข้ง
หรือว่าบักเขียแข้งบ้านเขาครับนี่
ดกดก
เขามานี่มีเบิดอยู่อดกินครับมีทุกอย่าง เรียกได้ว่า เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นแปลงตัวอย่างก็ว่าได้ครับ
อันนั้นอันนั้นฝรั่งหงเป่าสือ
เอาหงเป่าซื้อเป็นหมากไปห่อแล้วกัน
อ่า
อ่า
บ่
กำลังเริ่มฮอ
กำลังเริ่มห่อเนี่ยหงเป่าซื้อนี่ปะ
ยังยังบ่ครบปีดีดอก
อ๋อ ออกออกออกหมากแล้วนี่
ออกมากแล้ว
ออกหมากหลายแล้วเริ่มหลายหมากแล้ว ฝรั่งหงเป่าสือที่
หงเป่าสือใส่แดงๆอ่ะไหม
ที่เนื้อ สีชมพูสีแดงอะเนาะเออนี่ครับนี่ครับออก
ค่ะแมน อันนี้หงเป่าสือ
ออกออกออกหมากหลายแล้ว ก็ เป็นหมักซิดา ข้าว
ผสมผสาน
กล้วยผสมผสานเป็นเป็นสวนเกษตรผสมผสานในนี่ก็จะเลี้ยงเลี้ยงปลาไว้มีหลายคลองเด้
มีปลา มีหอย
ทุกอย่าง
มีกุ้ง
มีกุ้ง
เลี้ยงน้ำกันผสมกัน
ครับอืมถ้า อ่าพี่น้องอยากมายามมาเยี่ยมเบื้องแปลงสาธิตเป็นตัวอย่างนี่อ่าบอกพี่กัดได้ว่าอยู่หม่องใด
อยู่บ้านโนนทัน หมู่ที่หนึ่งตำบลโนนทันอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ครับพื้นที่อยู่ในอ่าบ้านโนนทัน
อ่าบ้านโนนทันหมู่ที่หนึ่งเลย
หมู่หนึ่งตำบลโนนทันอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับหาบ่
ค่ะ ค่ะ
เก็บไปแข้งมากินน้ำแน่หน่อยมาเร็ว
ยากครับ เอาครับผมบักเขือแข้งครับขอบคุณหลายๆเป็นผักที่เขามานี่เป็นผักที่ปลอดสารเด้บ่บ่มีอ่าสารพิษเนาะนะครับเป็น
บ่บ่ได้ฉีดเคมี
บริสุทธิ์เคมีครับเดี๋ยวย่างไปชมสวนทั้งปุ่นมีทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ไปเบิ่งสระยามแมลงเนี่ยบรรยากาศยามแลงโอ้ยหม่องนักนั่งพักผ่อนพี่น้อง แล้วก็เป็นสวนที่สุดยอดอลังการนะครับ อ่าบ่ได้ลงทุนอย่างหลายดอกแต่เป็นคุณค่าทางจิตใจครับโดยเฉพาะ
เนาะเฮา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 ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
พืชผัก เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาคอยเฮ็ดไปแม่นบ่
แม่นทยอยเพิ่มเติม
เอ่อยามปีใหม่นี่ก็สังสรรค์อยู่นี่สงกรานต์ก็อยู่นี่หม่องพักผ่อนในตัว
แม่นแม่นค่ะ
แม่นครับอยู่นี่ละ
บรรยากาศเงียบสงบดี
บางครั้งเฮาก็บ่ต้องเดินทางไกลแม่นบ่อยู่นี่ไปเบิ่งบ้านสวนเพิ่นใกล้ๆไปเบิ่งรีสอร์ทน้อยเพิ่นงามๆครับ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งหมองนี่กันนี่มักหมองนึงคือพุ่นละเนี่ยก็ กังหันลม
ทางทาง
ใส่ใส่มันปั่นนั่นปะ
ทางเก็บน้ำแม่นค่ะ
ถังเก็บน้ำนี่ก็ใส่ย้ำย้ำเมื่อคืนนี่แสงที่พลังงานแสงที่จะแสงจากกว้างทั่วสวนเล่นปะ
ค่ะติดติดรอบสวนเลย
อืมครับผมนี่นี่เป็นเป็นบ้านสวนที่ชมบ้านสวนให้พี่น้องชมบ้านสวนแบบงามครับตัวนี้ก็เป็นบันไดขึ้นแบบอลังการงานสร้างเลย
อันนี้กล้วยจากสวน
อันนี้กล้วยอยากสวนปะ
ค่ะกล้วยน้ำว้า
สุดยอดครับพี่น้อง
พันธุ์นี้โมโหจากสายพันธุ์นี้แหละ
น่าจะเป็นน้ำว่า ปากช่องห้าศูนย์ครับหน่วยใหญ่ครับปากช่องห้าศูนย์นี่เป็นบ้านสวนของเพิ่นเป็นหม่องอยู่หม่องเซาเด้
เออน่าจะใช่น่าจะใช่
นี่ครับเอองามงามครับนี่ในใน ตรงนี้พอเป็นหม่องพักผ่อนหม่องนั่งหม่องนึงมานี่หันมาเบิ่งทางสระพี่น้อง มันจะเป็นบันไดลงไปแล้วก็หม่องนั่งยามมื้อแลงเดี๋ยวไปเบิ่งหม่องนี้กัน บรรยากาศดียามมื้อแลงนี่ครับอยากนั่งพักผ่อนลงมานั่งแบบสบายก็ได้ครับนี่คือขอบสระที่ ที่นั่งพักผ่อนนั่งชมวิวนะครับให้อาหารปลายามแลง
น้ำ น้ำลดเขาเขา สูบน้ำขึ้นไปใส่อ้อยก็เลยลด
อ๋อตอนนี้น้ำลดลงก็คือสูบน้ำไปให้ไปให้อ้อย
แม่น
ครับ ถึงบรรยากาศรอบรอบบ้านเพิ่นงามงามอีหลีครับสุดยอดครับเรื่องของบ้านสวนเพิ่นยกยกให้นะครับเป็นเป็นสวนที่ตัวอย่างนะครับ เป็นหม่องพักผ่อนนึงก็ได้ถือว่าเป็นรีสอร์ทในตัวอันนี้ก็จะเป็น โซลาร์เซลล์ว่ะไอ้เบิ่งโซลาร์เซลล์ใกล้ๆผมจักแผงครับนี่
หกแผงค่ะ
หกแผงเป็นเป็น mono ป่ะ
โมโนฮาเซล
mono half cell ครับหกแผงก็ถือว่า
แผงละสี่ร้อยสิบวัตต์
แผงละสี่ร้อยสิบวัตต์นี่ลงทุนไปเท่าไหร่ครับนี่
ค่ะ อันนี้ อันนี้เขาเอามาติดตั้งเอง
ซื้อมาติดตั้งเองก็ประหยัด
ซื้อมาติดตั้งเอง
ประหยัดค่าใช้จ่าย
รวมแล้วทั้งทั้งตัวไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะดะ
โครงสร้าง
อ่าทั้งหมดเลยสามหมื่นกว่า
อ๋อสามหมื่นกว่าถือว่าบ่แพงนะครับหกแผงเนี่ยเขาไปซื้อเองถ้า ถ้าไป จ้างเพิ่นเนาะ ก็จะแพงกว่านี้อันนี้เขาซื้อไปซื้อเองไม่เฮ็ดโครงสร้างเองก็ถือว่าให้ให้ทีมงานเฮ็ดซอยกันก็ถือว่าเป็นเป็นประหยัดงบประมาณขึ้น
ลดต้นลดต้นทุน
ลดต้นทุนขึ้นครับก็
ลดต้นทุนไปเยอะเลย
แพงถือว่าน้ำแห้งนะครับใส่ได้น้ำได้ตลอดในสวนนี่แหละ
อืม
นะครับ เดี๋ยวนะครับไปเบิ่งบ้านใกล้ๆอีกหน้อยนึงเดี๋ยวพี่น้องหาอยากกินบ้านคักๆเนี่ย นี่ครับดูบ้านบรรยากาศเป็น ปันรีสอร์ทเลยพี่น้องครับ นี่ครับสุดยอดมากครับ สำหรับนี่ก็ฝากไว้พี่น้องอย่าหาอยากเฮ็ดเกษตร ก็แนะนำได้ครับ
ค่ะสอบถามได้นะคะ <laughs>
ครับ
เดินไปดูดอกไม้สวยสวย
ไปดูดอกไม้น้องเอาไปเบิ่งโอ้ยยามแลงดอกไม้เด้
ปลูกดอกไม้ไว้งามงาม
คุณของเพื่อนไปเบิ่งสวนเพื่อนนี่งามหลาย
เขาสิปลูกกะหล่ำแซมไปนั่
นี่ครับ
บักพร้าวกะหล่ำผัก
ดอกไม้ก็ปลูกด้วยนี่ยามแลงจะจะปลูกสลับกันเลยบ่
ค่ะ
ครับนี่ดอกไม้แล้วนี่ดอกดอกดาวเรืองกระจายที่เขาเอิ้น
ขอบสระ ดาวกระจายอันนี้ใช่ไหม
ดาวกระจายนี่ดาวกระจายแม่นดาวกระจายอันนี้ดอกดอกบานชื่นหรือดอกหยังก็ดีดอกไม้นี่บ่ค่อยจะหูจักซื้อเพิ่นเลย
ใช่ไหม
นี่รอบสวนนี่งามครับถือว่าเป็นสวนที่นี่ท้ายมองกลับไปมุมนี่ มักมุมนี่ที่ที่เลี้ยวไปเห็นบ้านสวนเนี่ยตรงนี้สวยงามมาก ครับเดี๋ยวเขามาเบิ้งทางพี่เขามายืนข้างพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เจ๊สร้อยยืนฝั่งนี้เดี๋ยวเพราะว่าเห็นบ้านสวนที่ที่งามๆเลยครับเนี่ยมุมมุมนี่ครับเห็นบ้านสวนครับ
โอ้
นี่ครับ บ้านสวนสุดยอดมาก นี่ครับถ่ายไปพูนงาม ถือว่าเป็นมุมที่ ผมมาเบิ่งย้ำเลยก็ถือว่า
บรรยากาศดีน่าอยู่
บรรยากาศดียามแลงเนี่ยครับ
อากาศก็ดีนะคะ
นี่ครับ อากาศก็ดีครับตรงนี้
อากาศดี อากาศดีค่ะ
นี่ครับ น้ำแรงเนี่ย เบิ่งในนี่แบบว่า ถือว่าสุดยอดอีหลีครับ
เนี่ย ดอกไม้โซนนี้จะสวย
โซนโซนเนี่ยก็จะมีดอกไม้รอบรอบสระแม่นบ่
แมนปลูกไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ครับ รอบสระ
ดูนะ สวยมากเลยดอกเนี่ย
ครับ
ค่ะ สวยมาก
งามครับงามครับ สุดยอดครับ สวยหลีเด้ครับ พี่น้องที่อยากมาชมมาเยี่ยมยาม กลับมาเบิ่งได้เพิ่นนอกจากจะมีเรื่องของพืชสมุนไพรมีผลไม้แล้ว ดอกไม้ก็ถือว่าเป็นสิ่งประดับหนึ่งรอบสระมีทั้งกะหล่ำปีเด้ พูนผัก อันนั้นนั่นยังก็นั่น
<laughs> เฮ็ดกันกันไอ้ปลูกปลูกแบบว่ากันสุดไปเรื่อยๆกันดินสุดนะคะ
อ๋อ กันกันดินมันมันสุดมันพังลงลงไงในในขอบสระเนาะ
เออ
นี่ครับไปเบิ่งบ้านสวนเพิ่นมองมุมนี้มุมนี้ก็แห้งงามครับพี่น้องเอ้ยนะครับ
ปลูกเรื่อย
สุดยอดหลายบ้านสวนเพิ่น
อืม ดูดอกไม้ดอกไม้สวยมาก
นะครับ ดอกดอกไม้งามหลายพี่น้อง
สอนดอกไม้
สวนดอกไม้เนาะนี่ครับเจ้าของสวน
ดอกไม้สวยมาก
เดี๋ยวครับ นี่ครับ ไปเบิ่งรอบสวนเพิ่นนี่
นี่ดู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 ซูมมาตรงนี้นะ ดอกนี้สวยมากเลยนะ
ให้พี่น้องเบิ่งดอกไม้ใกล้ๆ
บรรยากาศดีนะคะ
ครับ
ตอนเย็น
สุดยอดมากอีหลีครับยามมื้อแลง บรรยากาศที่บอกว่า
จิบเบียร์เย็นๆนะพี่น้องเอ้
โอ้ยคันมีน้ำเย็นๆนี่แห้งสิคักดิ
ย น้ำสีทองๆเนี่ยบ่แม่นน้ำเยี่ยวเด้อ น้ำเบียร์
<laughs> ครับผม นี่คือหม่องพักผ่อนของเพิ่นแปลงตัวอย่าง พี่น้องที่อยากจะมาชมสวนอยากจะมาพักผ่อนนะก็สามารถมาได้ หรือว่าถ้าแม่นช่วงหน้าหนาวนี่ ผู้ใดที่อยากมากางเต็นท์ก็ได้เห็นบ่เนี่ย ครับหรือญาติพี่น้องที่มาเยี่ยมยามถามข่าวเอออยากสิกางเต็นท์นั่งพักผ่อน
ได้ได้ค่ะ
อยู่นี่มาสังสรรค์แบบครอบครัวนี่ก็ได้คือกันครับ
ได้ได้ค่ะ
มีมีมีแปลงอ่าเขาเรียกว่าหม่องเรียนรู้ป่ะ
ค่ะ
อืมครับให้ลูกหลานได้เรียนรู้ให้เยาวชนได้เรียนรู้
เราก็คอยศึกษาไปเรื่อยๆนะคะอันเอ่อจะมีผิดถูกบ้าง
อ่าค่อยค่อยศึกษาไป ครับ นี่หม่องสูบน้ำ
ค่ะ
สูบน้ำของเพิ่นนี่ไปหดอ้อย
สูบน้ำไปใส่อ้อย
ไปใส่อ้อยครับ สูบจากสระ นะครับ เจ้าของเฒ่าแก่อ้อยนอกจากจะเฮ็ดเกษตรแล้วด้านนี้เป็นสวนอ้อยเด้ สามร้อยกว่าตันพี่น้องนะครับมันธรรมดาได้สามร้อยกว่าตันถือว่าได้ ได้
เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ไร่ละยี่สิบกว่าตัน
ได้หลาย ไร่ละยี่สิบกว่าตันครับมันธรรมดาเฮ็ดอ้อยปีแรกครับเป็นแปลงตัวอย่างที่ดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมครับขอบคุณเจซอยครับขอบคุณคุณพี่สากลครับเจ้าของอ่านาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ